ฮัลโหลเพื่อนๆ หลังจากหลับเต็มอิ่มจากการนอนตอนกลางวัน สาวน้อยก็จะมาฟังปู่ลุงร้องเพลง พร้อมดีดกีตาร์ไปด้วย บรรยากาศได้สุดๆ มีเล่นกันสองคนปู่หลาน สนุกกันจริงๆ ทานตะวันก็กินขนมไปฟังปู่ลุงร้องเพลงไป โอ้ยอะไรจะโชคดีขนาดนี้ฮะ สาวน้อย ปู่ลุงดีดกีตาร์ร้องเพลงไป ทานตะวันดูสงบมากเลยค่ะ ไม่ค่อยออกไปเดินเล่นที่ไหน นั่งอยู่ที่เดิมฟังปู่ลุงร้องจนเสร็จ บางครั้งก็ขอเพลงกับปู่ลุงด้วย เดี๋ยวนี้เขาชอบบอกว่าเพลงกระต่ายกับเต่า สักพักก็จะมีย่าตุ้ยปู่ทวดออกมานั่งฟังพร้อมๆกัน เหมือนเป็น community ในบ้านเลยแหละ เพื่อนๆเรามานั่งฟังเพลงที่ปู่ลุงร้องกันเถอะ
กำลังใจร้อนร้อน อกสะท้อนอ่อนใจข้า ดวงใจใหญ่นี้นา โถแก้วตา มามาเมิน